ตรัสกับนาคราชนั้นว่า นี่อะไรกันมหาบพิตร นาคราชตอบว่า พระเจ้าข้า ข้าพระองค์เป็นสาวกของพระพุทธเจ้า ผู้เช่นกับด้วยพระองค์ ได้ทำสมณธรรมสิ้น 20,000 ปี แม้สมณธรรมนั้น ก็ไม่อาจเพื่อจะช่วยข้าพระองค์ได้ ข้าพระองค์ อาศัยเหตุสักว่า ให้ใบตะไคร้น้ำขาดไป มีประมาณสักเล็กน้อย ถือปฏิสนธิในอเหตุกสัตว์ เกิดในที่ที่ต้องเลื้อยไปด้วยอก ย่อมไม่ได้ความเป็นมนุษย์เลย ไม่ได้ฟังพระธรรม ไม่ได้เห็นพระพุทธเจ้า ผู้เช่นกับพระองค์ ตลอดพุทธทันดรหนึ่ง พระศาสดา ทรงสดับถ้อยคำ